ประเทศไทยถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความเจริญรุ่งเรืองหรือ Progressive Prosperity ซึ่งเป็นประเทศที่สามารถขจัดความยากจนในเชิงรายได้ให้ลงได้ และสัดส่วนครัวเรือนชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งในเอเชียตะวันออกนะคะ มีเพียง 2 ประเทศที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ ก็คือไทยและมาเลเซียค่ะ แม้ประชากรของไทยจะค่อยๆก้าวออกจากความยากจนได้นะคะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่ทั้งประเทศไทยและทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำค่ะ รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้บรรจุประเด็นการแก้ไขความเหลื่อมล้ำในสังคม เป็นแนวทางหลักประกันหนึ่งของกรอบยุทธศาสตร์ชาติระยะเวลา 20 ปี โดยเฉพาะกลุ่มมีรายได้น้อยที่มีจำนวนมาก ให้สามารถลืมตาอ้าปากได้ด้วยความยั่งยืน เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะ กระทรวงการคลังให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้มีสวัสดิการพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และมีการพัฒนาความรู้ที่จะนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ รวมถึงการพัฒนาประชาชนกลุ่มต่างๆ เช่น ยกอุตสาหกรรมในระดับฐานราก มุ่งเน้นการแปลงภาคการเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม โดยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อสร้างการลงทุนเชิงสังคม ทั้งด้านประชาชน การลงทุนในพื้นที่ท้องถิ่น ซึ่งเป็นการลงทุนที่สำคัญประการหนึ่งค่ะ ที่ผ่านมาเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาลที่จะต้องจัดสรรงบประมาณลงไปยังพื้นที่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง แต่วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ดูแลงบประมาณการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ หมายความว่านอกจากดูแลเรื่องเม็ดเงินลงทุนแล้วนะคะ ก็จะต้องดูแลเรื่องการบริหารโครงการอย่างยั่งยืน ทั้งการตรวจสอบดูแล การประเมินผลวัดคุณภาพ ในส่วนที่รัฐลงทุนเอง หรือมีเอกชนร่วมทุน โดยมีเป้าหมายว่าโครงการที่ลงทุนจะต้องเป็นประโยชน์ทั่วถึงกับคนไทยทุกคนค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่กระทรวงการคลังกำลังดำเนินการไปพร้อมๆกับการดูแลคุณภาพชีวิตและสวัสดิการของคนไทย เพื่อความพร้อมในการสร้างพลังขับเคลื่อนประเทศ และดูแลส่งเสริมการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เพียงสร้างเศรษฐกิจ แต่เรากำลังสร้างคน สร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนค่ะ